ครับยังอยู่กับรายการแทนคุณแผ่นดินนะครับช่วงแรกเราได้พูดคุยกับพระ มหาแผนทิติธรรมโมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนการสอนในโรงเรียนปริยธรรมแห่งนี้นะครับเราจะไปดูนะครับว่าที่นี่เขาสอนวิชาอะไรกันบ้างและความรู้สึกของอาจารย์ที่สอนเขาขาดเหลืออะไรเขาต้องการอะไรมาติดตามกับผมครับ
อย่างนี้ นี่นะคือสิ่งที่เณรจะต้องเข้าใจ นะเพราะอะไรเพราะทำไมถึงเป็น does he she it อะไรที่เป็นสิ่งเดียวเดียวเอกพจน์ นะที่เป็นประธานของประโยคใช้ does และกริยาตัวนี้ต้องเติม s เป็นปฏิเอ่อเป็นคำถาม Does he open the window by himself?
ครับ
จ้ะ
สวัสดีสวัสดีคุณพระคุณเจ้าครับรบกวนนิดนึง
จะไม่เป็นไรจ้ะก็ยินดีให้ความร่วมมือจ้ะ
นะฮะพอดีมาถ่ายทำเรื่องโรงเรียนปริยธรรมอยู่
จ้ะจ้ะ
นะครับก็
พอดีว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่
นะครับ อ๋อฮะ
ยาก
อันนี้กำลังสอนอยู่ภาษาอังกฤษอันนี้เป็น
ใช่อาจารย์
อันนี้เป็น
เป็นง่ายๆจ้ะอันนี้สอน
เป็นของอะไรฮะเป็นของชั้นอะไรฮะ
เป็น เป็นของมห้าจ้ะ
ครับของม
จ้ะ
ห้า
จ้ะแต่ก็มาทวนซึ่งเราสอนไปแล้ว
ครับ
แล้วก็กำลังทวนอยู่พอดีโยมเข้ามาพอดีเลย
อ๋อฮะ
จ้ะ พอดีแล้วโยมรวมพวก
ให้เห็น พระคุณเจ้านี่พูดแบบภาษาอังกฤษนี่แบบ
ก็
เมืองนอกเลย
ก็ก็คือพอได้จ้ะก็ไม่ถึงกับกับเปรียเลยหรอกแต่ว่าเราเรียนในลักษณะที่ว่าเคยเรียนมาพอสมควร
ฮะฮะ ครับ อืมฮะ
เมื่อก่อนนี้นะ
ครับ
ก็เลยทำให้ได้
ท่านจบที่ไหนมาฮะ
จบจากที่แรกเลยก็เรียนระดับมัธยมที่โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์จังหวัดเราเนี่ยนะแล้วก็ไปต่อระดับปริญญาตรีกรุงเทพ
ครับ อืม อืมฮะแต่คิดยังไงมาสอนที่นี่
เลย ก็พอบวช
ทำไมไม่ไปสอนโรงเรียนดัง
ก็อาตมาเป็นคนโลกบ้านนี้จ้ะ
ๆอ๋อฮะ
เป็นโลกของคนที่นี่เองเนี่ยเราบวชขึ้นมาในลักษณะที่ว่าตอนอายุ เมื่อสักหกเจ็ดปีที่แล้วนี่เอง
ครับ
ก็เลยนึกว่าเราอยู่เฉยๆเป็นพระแล้วที่นี่ก็มีสำนักเรียนอะไรต่างๆเข้าไปนิมนต์
อืมอืม
ก็หาใครสอนภาษาอังกฤษค่อนข้างจะยากที่เป็นพระ
ครับ
ที่เป็นชาวบ้านหรือเป็นฆราวาสมีเยอะไปแต่นี้ที่เป็นพระไม่ค่อยมี
อืม ครับ
อาตมาเองก็เลยคิดว่าเอาเราพอได้ก็
ครับ
จึงมาสอน
และก็คฤหัสถ์จะมาสอนเณรสอนพระก็น้อย
น้อยจ้ะน้อย
อื มฮะ
ไม่เหมือนที่เราเป็นพระอย่างนี้จะสะดวกกว่า
ครับ
ในการสื่อสารกับเณรกับเรื่องบางองค์ก็เป็นพระก็มี
อื
เนี่ยนะ
ม
มันก็เลยทำให้สะดวกกับการที่เราจะได้สื่อระหว่าง ระหว่างเณรกับพระมันจะสะดวกกว่าโยมกว่าฆราวาสจะมาสอน
ครับ ครับ
นะจ๊ะ
เห็นเรียนภาษาอังกฤษนี่รองรับ เอ อี ซี ด้วยเปล่าฮะ
ก็ก็ปกติแล้วก็คือเณรก็มีที่เข้าใจดีๆหลายรูป
ครับ
นะเรียนกันดีๆหลายรูป นะตามที่ได้สอนมาระยะหนึ่งเนี่ยเราสังเกตดูกับการตั้งใจเรียนกับการที่จะ พาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของภาษาอังกฤษซึ่งมีความสำคัญ
อืม อืม
นะในกลุ่มอะไรของอาเซียนเราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
ก็ก็รู้กันก็พยายามที่จะอธิบายเขาเข้าใจ
ครับ ฮะในการอธิบายเนี่ยเราเรามีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษไหมฮะสำหรับเณร
นะ ก็ไม่มีอะไรใช้ความรู้สึกของตัวเอง
ครับ
ใช้ความชำนาญ
ฮะ
นะที่เรามองดูแล้วว่ามันเป็นไปได้ที่ทำการสื่อสารให้เณรเขาเข้าใจ
ครับ
นะด้วยจิตวิทยาด้วยความจิตสำนึกความเป็นครูอาจารย์นะ
อืมอืม
นะก็พยายามที่จะให้เขาไม่เข้าใจก็ขอให้ถาม
ครับ
ไม่เข้าใจยังไงก็ขอให้ถามอะไรอย่างนี้
อืม
นะจะเป็นจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอด
ครับ ถ้าพูดถึงโรงเรียนปริยธรรมที่แห่งนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเราขาดเหลืออะไรในเรื่องของการเรียนการสอน
อืมแต่ว่าขาดเหลือมันก็ยังหลายอย่างพูดหนังสือนะ
อืม
หนังสือซึ่งเป็น วิชาโดยตรง ที่เป็นหลักสูตรโดยตรงให้มันตายตัวในการที่จะสอน
ครับ
นะบางทีหนังสือเรารับบริจาคมาเป็นหนังสือที่ค่อนข้างจะคละกัน หนังสือที่มันเราไม่สามารถจะรู้เลยว่า
อืม
มันเป็นหนังสือของสถาบันนู้นสถาบันนี้ทุกวันนี้เขาเรียนไม่ตำราเดียวกันทั้งหมด
อัน อืม
นะ
อืม
ในแต่ละสถาบันเขาก็เรียนอันนู้นมั่งอันนี้มั่งเราเองได้รับบริจาคกันมาเนี่ยบางทีเรามองดูแล้ว เราสอนอันนี้แต่ว่าบางทีมันจะตรงกับหลักสูตรเวลาไปสอบโอเน็ตหรือไม่
ครับ
บางทีมสามมหกเนี่ยต้องไปสอบโอเน็ต
ใช่
นะเดี๋ยวอาจจะไม่ตรงเป็นห่วงตรงนั้นเหมือนกัน
อืมอืมครับ
ใช่
ครับเราวัดผล
ก็วัดผลด้วย
ของ
คณาจารย์ของเราเอง
ครับ
นั่งปรึกษากันเราสอนอะไรเราก็ออกข้อสอบอย่างนั้นแต่เวลามสามมหกต้องไปสอบในจังหวัดหรือไปสอบที่อื่น
ในจังหวัด อืม
ที่เป็นห่วงก็คือ
ก็ต้องไปแข่งกับคนอื่นด้วย
ใช่จ้ะ
อืมฮะ
ทีนี้เราออกข้อสอบเองก็ไม่เป็นไร
ครับ
ถ้าเกิดไปคนอื่นออกข้อสอบ อาจจะไม่ตรงกับที่เราสอน
อืม
ที่ปัญหาก็คือตรงนี้
ครับ
นะ
อืมก็คือก็คือในเรื่องของตำตำราเรียน
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
นะครับว่าถ้าถ้าได้เป็นแบบเฉพาะเลย
เฉพาะเลยอย่างนั้นมันก็สะดวกกับทั้งคนสอนคนเรียน
อ่า อ่า ม มปลายนะฮะอืมอืม
จ้ะจ้ะ ก็คือตรงนี้ที่เป็นปัญหา
ครับ
นะแล้ว
สุข
แล้วอ่ะ
ครับพระอาจารย์สอนรู้เรื่องไหมฮะ
ก็พอรู้เรื่องครับ
รู้เรื่องรู้เรื่องว่ายังไงครับ What do you do นะภาษาอังกฤษนะ <laughs> กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่นะ ฮะเป็นไงฮะสอนรู้เรื่องไหมฮะเข้าใจง่ายไหม
ก็พอเข้าใจง่าย
ครับอันนี้เป็นคนแถวนี้หรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
เปล่านะฮะ
เป็นคนที่สระแก้วครับ
อ๋อเป็นคนสระแก้วนะครับก็ใกล้ๆนี่เองนะฮะก็มาเรียนนี้อันนี้ก็อยู่ๆใกล้ๆแถวนี้ทั้งกันทั้งนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับอันนี้เรียนวันหนึ่งเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยกี่ชั่วโมงครับ
วันละชั่วโมงครับ
วันละชั่วโมงพอไหม
ก็พอครับ
พอนะฮะไม่หนักนะฮะ
ไม่หนัก
นะครับเข้าใจ หวั่นใจไหมฮะเมื่อเมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าที่สอนสอนไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปออกข้อสอบหรือเปล่าสอบ
ก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปสอบข้างนอกได้หรือเปล่า
อ๋อฮะ
ว่าเทียบเทียบกับข้างนอกแล้ว จะจะดูเหมือนกันหรือเปล่า
อืมอันนี้ก็กลัวเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าที่นี่ไม่มีโรงเรียนกวดวิชาที่จะไปเสริมความรู้ เราเราไปเรียนตรงนั้นไหม
ยังไงครับ
โรงเรียนกวดวิชาที่จะไปเสริมความรู้เฉพาะทางอย่างวิชาวิทย์วิชาเคมีวิชาภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย
อ๋อ ยังไม่มีครับ
เออเพราะว่าเป็นชนบท
ครับ
นะไม่เหมือนตัวเมืองอาจจะมีเยอะหน่อย
ครับ
นะครับครับตรงนี้เราก็ไม่มีจริงๆใช่ไหมฮะแถวนี้ไม่มี
ใช่จ้ะไม่มีหรอกจ้ะ
ที่สระแก้วมีไหมถ้าจะเข้าไป
หมายถึงจะไปกวดวิชา
ลงอ่ามีไหม
อาตมาไม่ทราบนะเพราะว่าอาตมาคนที่นี่แต่ว่าที่พนมมีแต่ว่าต้องเป็นนักเรียนที่อยู่ในระบบของโรงเรียนเป็นนักเรียนตามโรงเรียนจริงๆของรัฐบาลอะไรอย่างนี้
อืมฮะ อ๋อ ครับ อืมอืม
นะเขาไปเรียนกวดวิชากัน
ก็จะมีแกดแพทอะไรต่างๆอืมโอเน็ตเอเน็ต
จ้าจ้า เขาเขาจ้าเขาจะมีมาติวให้อะไรให้แต่ว่าในระบบของเราอาจจะไม่มีเวลาเพราะเราอยู่ในลักษณะอย่างนี้มันเวลาที่จะไปทุ่มเทถึงขนาดเรียนหนักแบบนั้นคงไม่ได้
นะฮะ ครับ ครับครับ
นะจ๊ะ
นมัสการคุณเจ้าครับขอบคุณครับ
จะเจริญพรจ้ะ
นมัสการหลวงพี่ครับครับสวัสดีทางรายการแทนคุณแผ่นดินนะครับก็มาเยี่ยมโรงเรียนปริยธรรมแห่งนี้นะครับก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าวาดถึงการเรียนการสอนที่นี่แล้วตอนนี้พระพระอาจารย์สอนอะไรอยู่ครับ
เรื่องของทรัพยากรแร่
อ๋อนี่เป็นวิชา
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์นะฮะเบื้องต้นอันนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยเป็นชั้นอะไรฮะหรือรวมฮะ
เบื้องต้น รวมมามหนึ่งมสอง
มหนึ่งมสองรวมกัน
จ้ะ
นะครับก็เป็นวิทยาศาสตร์เบื้องต้น นะครับตอนนี้เป็นเรื่องของทรัพยากรแร่
แร่
นะครับน้องๆก็มีความเข้าใจขนาดไหนฮะน้องๆเณรทั้งหลาย
ก็ พอสมควรนะ
ฮะฮะ
ควร
ครับอันนี้อายุรู้สึกจะอายุเล็กไปหน่อยมั้งฮะ
ความตั้งใจ ก็ตามเกณฑ์นะโยมสิบเอ็ด
ตามเกณฑ์สิบเอ็ดขวบ สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสองเนี่ยประมาณเนี่ยสิบสอง
อ๋อสิบสอง สิบสองอยู่มหนึ่ง นะฮะเอ่ออันนี้ก็เป็นคนแถวนี้ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
เอ่อมาจากต่างจังหวัด
ทางจังหวัดบ้านสระแก้วบ้าง
ก็มี ใช่สระแก้วอ่าสุรินทร์ศรีสะเกษ
นะฮะ อืม ครับ อืมครับเณรที่มานี่ส่วนใหญ่ก็จะอ่ายากจน ใช่ไหมฮะหรือพ่อแม่ส่งมา
ก็ ก็มีหลาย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 ส่วนหลักๆคือยากยากจนอ่ะหนึ่งใช่
ครับ
สองอ่าอยู่กับตากับยาย
อืมอืม
สามคือพ่อแม่แยกทางกัน
ครับ
อืม
อืมฮะ
ก็เขาก็เหมือนกับยังไงอ่ะที่นี่เหมือนก็เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่เติม เติมส่วนที่เขาขาดการศึกษาไป
อ๋อฮะ ครับ
เด็กก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาได้เรียน
อืม
ตามตามหลักสูตร
ครับ
ตามหลักสูตรที่กระทรวงกำหนดขึ้น
ครับ
อย่างอย่างอย่างปกติถ้าจะเป็นวิชาสามัญ
ครับ ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าวิชาสามัญวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์สังคมคือวิชาสามัญ
อืม ฮะ อันนี้เราเรามองดูแล้วเนี่ย เนน เนนที่เข้ามาเรียนเนี่ยนะครับเขาคาดหวังไหมว่าจะ เวลาจบออกไปเนี่ยเขาจะไปทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมีมีการคาดหวังไหม
เอ่อเบื้องต้นก่อนการศึกษาสอนให้ตามเกณฑ์เนาะ
ฮะ
ต้อง
อันนี้คือคือหลักอยู่แล้ว
ใช่อยู่แล้วแต่ส่วนที่ได้ใครคือประสบการณ์
ครับ อืมอันนี้ก็ต้องไปเติมเต็มกัน
ใช่ต้องไปต่อยอดเอาคุณต้องไปหาเอาเองนะ
อืมไปต่อยอดต่อยอดเอาเราให้เบื้องต้นไปละ
คุณต้องไปต่อเองนะประประประสบการณ์คุณคุณต้องไปหาเอาเอง
อืม อืมอืม ครับเพราะว่ามัน
ในชีวิตการทำงาน
ใช่
ในตำราสอนไปแล้วทฤษฎีบอกไปแล้ว
ครับ
ประสบการณ์คุณไปหาเอาเอง
อืมครับเฉพาะในส่วนของวิทยาศาสตร์เนี่ยเราดูแล้วเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเรายังขาดอยู่ไหมในการที่จะสอน
ขาดโยมยังขาด
อะไรบ้างฮะที่เราต้องการนะ
ก็เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เช่นบีกเกอร์อุปกรณ์ทดลองอย่างเงี้ย
อ๋อฮะฮะ
สารต่างๆอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่ยังขาดห้องที่สำหรับที่จะทำสำหรับเก็บ
ห้องทดลอง
ใช่เพราะว่าเด็กจะต้องทดลอง
อืม ทดลองฮะเรื่องวิทยาศาสตร์
เรียนเรียนวิทยาศาสตร์จะต้องทดลองพิสูจน์
สายสายฟิสิกส์สายเคมีอะไรต่างๆซึ่งจะตามมาด้วยหรือเปล่าไม่ถึง
เอ่ออาจจะไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะเบื้องต้น
นะฮะ อืมอืม
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าต้องต้องเรียนเบื้องต้นตามหลักสูตรตามเกณฑ์
ครับ
ที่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 เขาแผนการเรียนรู้เขาจะกำหนดมาให้
ครับ พอเราขาดเรื่องพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นช่องว่างในการที่เด็กเก็บคะแนนไม่ได้ไหมฮะ เราเราขาด
ก็ไม่มีผลนะโยมนะ
ไม่มีผลนะฮะแต่อยู่ที่ความเข้าใจมากกว่า
ไม่ไม่ไม่มีผล ใช่อยู่ที่ความเข้าใจ
อืม
อย่างเราถามเรื่องของน้ำเขาตอบได้
ครับ
ถือว่าเขาเข้าใจ
อ่า
ไม่ใช่เราพูดคนเดียวแล้วเขาเขาตอบไม่ได้
ไม่รู้กลับไปบ้านลืม
ก็ มันก็ลืมนะโยมนะแต่ว่าถ้าเจอใหม่มันก็จำได้
<laughs> ฮะ อืมอืมอืมถูกฮะ
คุณโยมไม่สามารถจำได้หมดหรอกทั้งตำราทั้งหมด
ถูกฮะอืม ครับอันนี้เราก็ต้องมีการทดสอบ
ใช่ก็คือการสอบวัดผลไง
วัดผลใช่ไหมฮะอันนี้เราอันนี้เราออกเอง
ใช่ส่วนจะได้ได้ ก็มันก็มีการสอบของกระทรวงเขาจะสอบ โอเน็ต เอเน็ต
โอเน็ต เอเน็ตฮะ
ใช่ต้องสอบตามนั้น
อืม ครับ
มันก็เหมือนข้างนอกนั่นแหละ
แต่แต่ว่าก่อนที่จะไปโอเน็ตเอเน็ตนี่เราเราเราวัด
ก็ต้องสอน
เราเราวัดภูมิของเณรที่มาเรียน
ใช่ใช่ คือคือคือเด็กที่นี่จะมีเกรดการศึกษาเหมือนกับเด็กข้างนอกทุกทุกอย่าง
ครับ